สวัสดีค่ะ ช่องเจ้าแสน แม่นำโชคค่ะ มื้อนี้มีสามตัวบนมาฝากค่ะ มาเร็วเคลมเร็วค่ะ หวยมาจากต่างจังหวัดเด้อค่ะเด้อ ได้มาเขาเจ้าโทรมาบอกค่ะ เมื่อที่แล้วเขาเจ้าได้ 935 ค่ะ วันนี้ก็ได้มาแค่สองหางค่ะ เมื่อเดียวก็สองหางแต่เข้า 935 ค่ะ วันนี้เขาจะได้มา 523 461 ตัดเลนบนล่างค่ะ 23 กับ 61 ค่ะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ ได้มาก็ฝากมาลงให้แฟนช่อง เพื่อได้ถูกนำเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ ให้ไปเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ซะก่อนเด้อค่ะเด้อ ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ซะก่อน เพราะว่ามันมาเร็วค่ะ ให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน เพราะหวยตัวเขาเจ้าเข้าแล้วค่ะ 935 แถวบ้านนอกเขาก็ซื้อ 10 บาท 20 บาทราคาบ่ได้หลาย ถูกตรงๆ งวดที่แล้ว เขาเจ้าก็บ่กล้าโทรมาบอก บ่ใครโทรมาบอก ย้านบ่เข้า พอหวยเข้า เขาเจ้าก็โทรมาบอกค่ะ ได้นี่แหละค่ะ สองหาง สองหาง สองตัวเลข แฟนๆ ช่องท่านใดถูกใจ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อค่ะเด้อ สามตัวหวยสูตรยังบ่มาลงค่ะ สามตัว อีกสัก 3-4 มื้อค่ะ จะมาลงให้ค่ะ สามตัวค่ะ ขอบคุณแฟนเจ้าแสนทุกท่านค่ะที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ